แอปเงินกู้น่ากลัวกว่าที่คิด น่ากลัวยังไง มาดูคลิปนี้กัน ต้องตั้งต้นว่าแอปเงินกู้มีทั้งแบบถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย แต่ถ้าเป็นแบบผิดกฎหมายจะยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ เพราะเราไม่รู้ตัวตนเจ้าหนี้เลย เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่มีลงทะเบียนเอาไว้ และเมื่อตัวตนไม่เปิดเผย แอปเงินกู้ผิดกฎหมายก็จะกล้าทำอะไรแย่ๆ เริ่มตั้งแต่กระบวนการปล่อยกู้ที่มักจะซุกค่าธรรมเนียม ซุกค่าใช้จ่าย และบิดอัตราดอกเบี้ยจนสูงเกินไปมาก บางคนกู้เงิน 5,000 แต่ได้จริงแค่ 3,000 เพราะโดนหักนู่นหักนี่ไปหลายบาทเลย และแอปพวกนี้ยังดูดข้อมูลส่วนตัวของลูกหนี้ไปมากกว่าที่คิด เพื่อใช้ในขั้นตอนการทวงหนี้ ซึ่งพอเจ้าหนี้ไร้ตัวตนในทางกฎหมายเพราะไม่ได้มาลงทะเบียนก็จะใช้วิธีการทวงหนี้ที่รุนแรงและคุกคาม บางรายโดนข่มขู่ถึงหน้าบ้าน บางรายโดนทำร้ายร่างกายก็มี และจากข้อมูลส่วนตัวที่ดูดไปเป็นจำนวนมาก การทวงหนี้ก็จะขยายวงไปที่ทำงาน ไปยังเพื่อน ไปที่ครอบครัว ลูกหนี้เจอแบบนี้ก็แย่เหมือนกัน เพราะว่าโดนคุกคามจากทุกทางเลย ยังไม่รวมการขู่จะใช้กฎหมายแบบแปลกๆ อย่างเช่นขู่จะฟ้องคดีอาญาให้ติดคุก ทั้งที่จริงๆ โดยหลักแล้วการกู้เงินไม่เกี่ยวกับคดีอาญา จะเห็นว่าแอปกู้เงินสร้างความเดือดร้อนให้ผู้บริโภคหนักมาก และโทรศัพท์บางรุ่นยังมีแอปพวกนี้ติดมาแล้วลบไม่ได้อีก สภาผู้บริโภคกำลังเคลื่อนไหวเพื่อให้ปัญหานี้ได้รับการแก้ไข โดยเรียกร้องให้หน่วยงานของรัฐกำกับดูแลธุรกิจการปล่อยกู้เงินอย่างจริงจังมากกว่านี้ และอีกส่วนหนึ่งที่รัฐต้องควบคุมคือแพลตฟอร์มต่างๆ เพราะว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้เป็นประตูที่ทำให้แอปเงินกู้กับลูกหนี้มาเจอกัน แต่ปัจจุบันแพลตฟอร์มก็ยังไม่ได้รับการควบคุมที่ดีเท่าที่ควร ส่วนพวกเราในฐานะผู้บริโภค สิ่งที่พวกเราทำกันได้ตอนนี้ก็คือระวังกันเองไปก่อน ถ้าจำเป็นต้องกู้เงินจริงๆ ก็กู้ผ่านแอปที่ลงทะเบียนถูกกฎหมาย โดยดูรายชื่อได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย แต่แม้จะเป็นแอปเงินกู้ถูกกฎหมาย แต่ก็ต้องศึกษาเงื่อนไขดีๆ ทั้งเรื่องดอกเบี้ย ทั้งเรื่องค่าธรรมเนียมต่างๆ ขอให้เพื่อนๆผู้บริโภคทุกคนปลอดภัยจากแอปเงินกู้